ได้ยินเสียงอะไรไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันแล้วก็ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้หนูค่ะตาต้านะคะ พาทุกคนมาอยู่กันที่โซนที่ หก ของเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โซนที่ หก ที่หนูอยู่ตรงนี้เป็นโซนนี่เลย หลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน หรือว่าเป็นโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งทางทททเนี่ยเขาจัดให้ตรงนี้เป็นโซนที่จะรวมของเด่นของดีของภาคอีสานในทุกๆจังหวัดมารวมกันไว้ที่นี่แล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมกันก่อนว่าบรรยากาศของการเตรียมงานวันนี้ไปถึงไหนแล้ว พร้อมรับนักท่องเที่ยวแค่ไหนแล้ว ไปจ้ะ
ททท จัดหนัก จัดใหญ่ ชวนทุกคนมาเที่ยวงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร งานในปีนี้แบ่งออกเป็น เก้า โซน โซนที่ หนึ่ง โฉมใหม่ท่องเที่ยวไทย เป็นโซนที่จำลองการท่องเที่ยวสไตล์เบสแคมป์และท่องเที่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โซนที่ สอง หมู่บ้านภาคตะวันออก ที่จะพาทุกคนได้เที่ยวผ่านกิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ โซนที่ สาม หมู่บ้านภาคกลาง ทุกคนจะได้เที่ยวแบบอร่อยเด็ด เจ็ดย่านน้ำภาคกลาง ในบรรยากาศตลาดย้อนยุค โซนที่ สี่ หมู่บ้านภาคเหนือ สัมผัสเสน่ห์วันวานเมืองเหนือ กับของกินเมืองล้ำขนาดเจ้า โซนที่ ห้า หมู่บ้านภาคใต้ เที่ยวชมศิลปะและวัฒนธรรมของภาคใต้ และลิ้มรสอาหารปักใต้ ที่กินแล้วรับรองร้อยจังฮู้ โซนที่ หก หมู่บ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ทุกคนจะได้ตกหลุมรักกับสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และอาหารจากร้านดัง รับรองว่าแซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อ โซนที่ เจ็ด สตรีทฟู้ดกทม กับอาหารเด็ดที่ได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยว บอกเลยว่าสายกินห้ามพลาด โซนที่ แปด เวทีกลาง ที่นี่จะได้รับชมการแสดงที่ถ่ายทอดวัฒนธรรม และการแสดงต่างๆมากมาย ครบรส ครบความสนุกแน่นอน และสุดท้าย โซนที่ เก้า เที่ยวไทยแบบใหม่สไตล์ New Normal ที่จะมีอินฟลูเอนเซอร์สายเที่ยวมาบอกเล่าประสบการณ์กับกิจกรรมต่างๆ ที่รับรองความสนุกฟินสุดๆสำหรับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ จัดขึ้น ห้า วันด้วยกันค่ะ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ แอบบอกเส้นทางการมานิดนึงนะคะ มารถโดยสารสาธารณะจะสะดวกที่สุด ส่วนเรื่องมาตรการควบคุมโรคก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะการเข้าชมการแสดงแต่ละโซน ทุกคนจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน
วัดอุณหภูมิหรือผลตรวจ เอ ที เค ที่ไม่พบเชื้อไม่เกินกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นอกจากนี้การเข้าชมการแสดงของโซนที่ หนึ่ง แปด และ เก้า
จะต้องจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว แบบนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละโซนจะจำกัดจำนวนผู้เข้าชมเพื่อไม่ให้แออัดจนเกินไป นอกจากนี้หากเราอยากจะดูความหนาแน่นของคนที่มาเที่ยวภายในงาน และตารางการแสดงของศิลปิน ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ เพลินไทย ดอท คอม ได้เลยค่ะ ห้าโมงเย็นวันนี้มาเจอกันนะคะ มาเที่ยวเมืองไทยไปด้วยกันนะ